ไปเอาหน่อยเว้ย ฮะ ไม่มีหมอง ตายตาย ผมไม่ได้ได้ข่าวอะ ยิงด้วยกัน เฮ้ย เฮ้ย การยิง ยิงด้วย เอาเอาจะรอดดากเว้ยจะรอดดากเว้ย เด็กแถวคอนโดน่ะเฮ้ยเฮ้ย การยิงด้วย แต่งนานจังแต่งนานจัง วันนี้ให้ชนะเขียวนะกันตามที่คุยไว้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห พี่ท็อปไปเอาน้ำมาอีกแพ็คหนึ่งก็ได้ปะ อ่า อ่า ง้างเลยมีโอกาสเฮ้ยเฮ้ยง้างดิ แต่งนานเกิน <laughs> ไม่ต้องแต่งนาน เอ้ย นะฮาแลนด์นะอัฟริงเกอร์ฮาแลนด์ <laughs> เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยแม่งได้ว่ะตัวนี้แม่งได้ว่ะ เออมันได้อย่างเงี้ยได้เฮ้ยวันนี้ได้ยิงเยอะว่ะ ฮะ ม่วงไงม่วงไง
ม่วงออกมาแล้วไม่ใช่หรอ
แดกหมดแล้วพวกเนี้ยแดกน้ำเยอะเปลือง
รอตรงกลางแล้วกัน รอบที่แล้วเขาใส่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเก๊กว่ะเก๊กว่ะ ฮะ การเอาหน่อยดิ โอกาสสามสี่ครั้งแล้วเนี่ยเดี๋ยวน้ำแมงไปขิงอีกเนี่ย นี่ไงยิงแม่งเลย ชมดไปยิงนี่ไม่ต้องแต่งเยอะวาย โอ้โห เว้ยได้เว้ยเฮ้ยขวาทำงานซ้ายไม่ทำงานว่ะ เจอเด็กเจอเด็กสีขาว
เราซื้อได้หมด สองแล้ว สามสามแล้ว รถติดเลยดิแล้วมอไซค์มา
ก่อสร้างกลางจ้อง ฮาแลนด์ไป ฮาแลนด์นี่ปัดหนีเลย โอ้ กระชากเกือบเหมือนตอนอยู่แมนซิตี้อ่ะ
ตอนนี้เขาไม่อยู่พี่
ฮะ แล้วตอนนี้มาเล่นที่ Bang Or ก่อน <laughs> ปีซีซั่นเออ เฮ้ยระวังโดนสอยกันกันกันเฮ้ยกันกันเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
เล่นกันสอบ
อันนี้อยู่หน้าก็ดีเป็นตัวก็ได้ แต่ยิงไม่เป็นล็อกอยู่นั่นแหละ เมื่อกี้ก็ปาดมาก็จิ้มเข้าแล้วล็อกแรกล็อกแรกเหมือนพี่ท็อป
ตรงกลางไปบังบัง
แต่ด่าก็ไม่ใช่พี่ท็อปมันไม่ค่อยรู้จักมัน <laughs> เออ
ว่าเขาว่าเขาอีอ่ะ
เอาไว้ไอ้ไม่เข้ากลับบ้านเลยลูกเนี้ยเฮ้ยเฮ้ยมีคลิปว่ะมีคลิปว่ะสุดยอดสุดยอด เออ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเบอร์สิบเบอร์สิบ
น่าจะออกคู่ซะหน่อย
เออ เอ้ยสมใจอยากกันชนะสีเขียวอ่ะเนี่ยหัวหน้าสีเขียวเนี่ย <laughs> ไม่ได้โน่นโน่น ห้าสิบสี่วิ ต่อไปปะทะสีขาวเอาให้หนักนะจำหน้าได้ใครตีเข่าเสาร์ที่แล้วอ่ะ
ไม่มีไม่ใช่เหรอ
ฮะ
ไม่มีไม่ใช่เหรอ
เฮ้ย ได้อยู่ได้อยู่ อาการตายเอ้ย เฮ้ยได้ว่ะ แต่งเยอะไปหน่อยแต่งเยอะไปหน่อย พอเด็กๆพอพอพอแล้วพอแล้วไป